อัสสลามุอะลัยกุมครับผม สองสาม วันที่ได้ผ่านมาเนี่ยผมคิดว่าทุกท่านนั้นน่ะคงจะได้เห็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นบนโลกออนไลน์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพาเหรดในธีมของฟาโรห์หรือว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพาเหรดของการที่เหมือนกับอ่าสนับสนุนในเรื่องของความเชื่ออื่นให้แบบว่าไปเคารพไปศรัทธาความเชื่ออื่นทั้งๆที่เด็กในกลุ่มนั้นน่ะก็คือมุสลิมแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปพูดถึงเรื่องนั้นนะครับเอาเรื่องนี้ก่อนส่งเรื่องให้ตั้งสองวันแล้วไม่ทำคลิปสักทีอิสลามเละหมดแล้วบังพาเหรดฟาโรห์พาเหรดเรียกร้องศรัทธาความเชื่ออื่นบังไม่สนใจบ้างหรอแบบนี้บังไม่ออกมาพูดก็ไม่มีใครออกมาอ่านสักทีครับเด็กมุสลิมเละเทะกันหมดแล้วอามาในส่วนแรกนะครับผมผมก็จะต้องยอมรับนะครับว่าเพจของผมเนี่ยเวลาบางทีเนี่ยทักแชทเข้ามาหรือว่าส่งเรื่องราวมาเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ดูผมอาจจะไม่ได้เห็นหรือว่าผมอาจจะไม่ได้ตอบสาเหตุก็เพราะว่าแต่ก่อนนั้นน่ะผมมีเงินที่จะจ้างแอดมินมาให้ช่วยดูแลมาให้ช่วยตอบให้ช่วยส่งคำถามให้ช่วยคัดให้ช่วยกรองให้ว่าอันไหนมันสำคัญอันไหนมันควรที่จะมาพูดก่อนแต่ว่าตอนนี้ผมไม่มีเงินจ้างแล้วครับดังนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรก็ตามนะครับผมผมอ่ะสนใจหมดแหละเวลาที่คุณส่งข้อความส่งอะไรเข้ามาเนี่ยแต่มันอยู่ที่ว่าผมจะเห็นไหมแล้ววันหนึ่งอ่ะผมจะตอบคำถามได้มากขนาดไหนและเอาจริงๆไอ้เรื่องราวที่เป็นอิสลามหรือว่ามุสลิมอะไรเนี่ยคือไม่ต้องรอผมคนเดียวก็ได้ผมไม่ใช่จุฬาราชมนตรีที่สำคัญนะครับมันไม่ได้มีแต่ผมคนเดียวที่ออกมาพูดหรือว่าออกมาเรียกร้องออกมาอะไรแบบนี้มันมีคนอื่นด้วยเดี๋ยวท้ายคลิปผมจะเอามาให้ดูและในส่วนที่บอกว่าเด็กมุสลิมเนี่ยเละเทะกันหมดแล้วอันนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นอ่าในบางกรณีแต่ไอ้กรณีของการพาเหรดเนี่ยเราลองมาคิดดูกันก่อนดีกว่าไหมเราลองมาคิดวิเคราะห์ดีๆว่ามันเป็นความผิดของเด็กทั้งหมดเลยเหรอเวลาที่เราไปดูปุ๊บเห็นพาเหรดเห็นธีมแต่งเป็นฟาโรห์หรือว่าเรียกร้องการศรัทธาสิ่งอื่นทั้งๆที่เด็กที่ถือป้ายพวกนั้นน่ะก็คือมุสลิมเราก็จะด่าเด็กเลยการที่เราเห็นแบบนั้นปุ๊บแล้วเรามุ่งประเด็นแล้วก็ด่าเด็กๆเลยบอกว่าเด็กๆเนี่ยมันเละเทะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างงู้นเนี่ยเอาจริงๆผมว่ามันก็ไม่ค่อยแฟร์สำหรับเด็กนะเพราะว่าเราจะต้องแยกแยะเหตุการณ์นะครับผมแยกแยะกรณีอย่างกรณีนี้นะครับเราก็รู้อยู่ว่ามันเป็นขบวนพาเหรดเอาจริงๆมันจะต้องมีงบประมาณและในเมื่อมันมีงบประมาณมาเกี่ยวข้องมันก็จะต้องมีคนอนุมัติไม่ว่าจะเป็นแผนงงแผนงานทุกคนเคยเรียนใช่ไหมถ้าหากว่าเป็นแบบเกี่ยวกับการเรียนหรือว่าเป็นอะไรแบบเนี้ยมันจะต้องมีคำสั่งหรือว่ามันจะต้องมีการตัดสินใจที่นอกเหนือจากพวกเด็กๆที่มาเดินพาเหรดอ่ะเพราะฉะนั้นผมอยากจะให้ทุกคนนะครับใจเย็นๆแล้วก็ลองคิดดีๆว่าประเด็นเรื่องเนี้ยถูกต้องแล้วหรอที่เรานั้นจะไปด่าเด็กอย่างเดียวเราจะต้องถามไปถึงคนที่เขามีอำนาจมีหน้าที่มากพอถึงขั้นที่แบบเป็นเหมือนอ่าคนที่จ่ายงบประมาณให้หรือว่าคนที่อนุมัติธีมแบบนั้นไม่ได้เอะอะอะไรก็ด่าเด็กอย่างเดียวเราต้องดูด้วยว่าเฮ้ยโอ้โหเด็กๆมันออกมาแบบนี้เป็นขบวนพาเหรดใหญ่โตไม่ว่าจะเป็นพ็อปไม่ว่าจะเป็นเครื่องแต่งกงเครื่องแต่งกายอะไรมันจะต้องมีต้นทุนของแบบนี้มันจะต้องมีต้นทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่าเราสงสัยว่าทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นขบวนพาเหรดแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมมันถึงมีแบบนี้ ก่อนที่จะเป็นแบบนี้ได้เนี่ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีการอนุมัติ แล้วมันก็จะต้องมีงบประมาณเข้ามาข้องเกี่ยวด้วย เพราะฉะนั้นนะผมว่าไอ้เรื่องพาเหรดเนี่ยเราควรที่จะถามหากับคนที่มีหน้าที่หรือว่ามีความเกี่ยวข้องนั้นไม่ได้ด่าเด็กอย่างเดียวเอามาและในสุดท้ายนะครับผมไอ้ส่วนที่ผมบอกว่ามันไม่ได้เป็นผมคนเดียวนะที่ออกทำคลิปหรือว่าเรียกร้องอะไรเนี่ยมันก็มีน้องๆนักศึกษาเหมือนกันที่เขาออกทำคลิปขอเรียกร้องแบบนี้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอจากลาด้วยกับคลิปนั้นเลยแล้วกันนะครับ
อะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ แถลงการชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์เรื่องการเคารพผู้คนและวัฒนธรรมพื้นที่ เนื่องจากเมื่อวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด สิงหาคมพุทธศักราช สองห้าหกห้า ได้มีการจัดมหกรรมกีฬาพิกุลเกมของนักศึกษามหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์และได้มีการตั้งคำถามจากสังคมเรื่องการออกแบบทีมที่ไม่เหมาะสมตามความเชื่อของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ในนามชมรมมุสลิม มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ขอเรียกร้องไปยังผู้บริหารและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องออกมาชี้แจงกรณีที่กำลังเป็นที่ข้องใจกับการออกแบบขบวนพาเหรดในครั้งนี้ ออกมาชี้แจงกรณีที่กำลังเป็นที่ข้องใจในสื่อโซเชียลและเป็นวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมในเรื่องความเข้าใจเรื่องพหุวัฒนธรรมซึ่งเป็นนโยบายหลักของมหาวิทยาลัย ในการสนับสนุนแต่พหุวัฒนธรรมในการแสดงออกครั้งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ตรงตามความหมายเดิมของพหุวัฒนธรรมดังนั้น ในนามชมรมมุสลิมมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ขอเรียกร้องให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยและบุคคลที่มีส่วนต่อประเด็นนี้ออกมาชี้แจงและแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชนในสังคม ได้กระจ่างแจ้ง และเพื่อหาทางออกร่วมกันเพื่อไม่ให้เกิดความข้องใจ